อยากถูกหวยในทุกๆงวดใช้เคล็ดลับนี้ค่ะ หลายคนได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคมาแล้วนะคะ แต่อยากได้ในทุกๆงวดเหมือนกับลูกค้าที่รีวิวนี้นะคะ บางท่านบอกว่าได้มาสิบงวดติดต่อกัน ได้มาสิบสองงวดติดต่อกัน ใช้เคล็ดลับนี้ค่ะ แบ่งเงินออกมานะคะ สิบ บาท ยี่สิบ บาท จำนวนเงินไม่สำคัญค่ะ อยู่ที่เจตนาของเราที่จะแบ่งปันออกไปนะคะ นำเงินออกไปทำบุญค่ะ เวลาเราทำบุญแล้วนะคะ ความรู้สึกของเราจะรู้สึกชุ่มๆ เย็นๆ ความรู้สึกของเราจะเบาสบายนะคะ ความรู้สึกแบบนั้นล่ะค่ะ ที่เขาเรียกว่าจิตเปิด จิตมีกำลังนะคะ อาศัยช่วงจังหวะเวลานั้นเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้กระทำในครั้งนี้ ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงถึงครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลข จงถึงครูบาอาจารย์ยันคาถา จงถึงครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ใบนี้ เมื่อพวกท่านทั้งหลายเห็นบุญแล้ว ได้โปรดเมตตาอนุโมทนาบุญ และขอจงอวยพรให้ข้าพเจ้า มีโชคลาภหลั่งไหลมาในทุกๆงวด มีเงินเต็มกระเป๋าสตางค์อยู่ตลอดเวลา สำหรับใครที่ได้โชคลาภมาแล้วนะคะ การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะ เขาดลบันดาลให้เรามีโชคมีลาภมา การที่ท่านมาดลบันดาลสิ่งดีๆให้เรานะคะ เพราะท่านอยากสร้างบุญ อยากสร้างบารมี แต่ถ้าเรารู้เคล็ดลับนะคะ ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญให้ท่านอีกนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มบุญให้กับท่านนะคะ ท่านก็จะอวยพรให้เรามีโชคมีลาภต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เคล็ดลับนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่อยากมีโชคแบบปังๆในทุกๆงวดเหมือนรีวิวนะคะ